ม่อนตอนแช่น้ำพุร้อนแสนอร่อย
กลับแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรออุ้ยโหเปื้อนไปหมดเลยฮะ
เพราะว่าฉันแสดงฝีมือเต็มที่เลยสิ เฮ้ยหิวจังเลย ของว่างวันนี้เป็นช็อกโกแลตซะด้วยใช่ยอ
เอ้ยเอ้า
มีแต่โคลนเต็มไปหมด ไปอาบน้ำก่อนค่อยกินจ้ะ แถมเมื่อคืนก็ไม่ยอมอาบน้ำด้วย
เอ้ยเดี๋ยวผมอาบที่หลังก็ได้
ไม่ได้ ถ้าไปอาบน้ำก่อนแม่จะไม่ให้กินขนม
จะ นี่เร็วๆรีบไปอาบน้ำเถอะนะอย่าทำให้ฉันพลอยอดกินขนมไปด้วยดิ
ก็มันขี้เกียจนี่นะอย่างการอาบน้ำเราไม่สนุกเลยสักนิดนึงอ่ะ
โอ้ปะโถเอ้ย จริงสิ เอานี่เลย จากุซี่น้ำพุร้อน
จักกะจี้เหรอ
ไม่ใช่จากุซี่เคยเห็นที่คนเขาแช่ในบ่อน้ำนมหรือว่าน้ำร้อนอะไรใช่ไหมเล่า ทีนี้เจ้าของวิเศษเนี่ยนะก็ใช้แทนกันได้ ให้ใส่ตัวอย่างของลงไปตรงนี้ถ้าอยากได้บ่อน้ำนมก็ใส่นมแล้วมันก็จะปล่อยน้ำนมออกมาทางปากนี่ฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะมันยังมีคุณสมบัติเหมือนกับน้ำพุร้อนแล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ช่วยให้ผิวขาวเนียนนุ่มดีสุดๆไปเลยอ้าวนี่เราไปตา
ฉันไม่ได้อยากมีผิวขาวเนียนนุ่มสักหน่อย แถมแอลกอฮอล์มันก็ไม่เหมาะสำหรับเด็กด้วย ที่ฉันต้องการก็คือขนมต่างหากเล่า
เหรอ เฮ้ย
เชอะ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ขอยืมใช้ทีดิ
เอาไปเอามาเอ้ย ในที่สุดก็อยากลองแล้วสินะใช่ไหม เอาล่ะเท่านี้ก็เรียบร้อยจะใส่อะไรดีล่ะบอกมานมไหม
ไม่เอา
น้ำชาไหม
ไม่เอา
น้ำผลไม้ไหมเอาอะไรเราไม่เอาอะไรก็สักอย่างหนึ่งนี่
ไม่เอา ไม่ใช่สักหน่อยนี่ต่างหากเล่าที่อยากใส่
เอาเหรอเอ้ยช็อกโกแลตเหรอเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
อ้าวไม่ได้เหรอ
เปล่าอ่ะก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้แล้วนะแต่น้ำร้อนช็อกโกแลตเนี่ยนะ
อ้าว ใส่เหรอ นี่ไง ขยาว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  อ๋อ ออกมาแล้
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ว ว้าวเป็นบ่อช็อกโกแลตจริงๆด้วย อร่อยจังเลย
เป็นไง
ดีจังเลย มันมีประโยชน์ยังไงบ้างเหรอ
ก็ไม่รู้สินะอาบตามสบายกันแล้วกันนะ
ได้แช่ในช็อกโกแลตแบบนี้ยังก็ฝันไปเลยแฮะ เออจริงสิ
โอ้โหอาบนานจังเลยแฮะโนบิตะ โนบิตะ แช่ในบ่อช็อกโกแลตนานๆเดี๋ยวจะเป็นลมนะ อ้าวเฮ้ยอะไรเล่าไม่อยู่แล้วอ่ะ ฮะเอ้ยเอ้ยหยิบไปใช้ตามใจชอบอีกแล้ว
ไปให้ชิซุกะยืมดีกว่า ชิซุกะจ้า
สิงโตนั่นมาอะไรเหรอ
มันไม่มีอะไรหรอก
ที่อ่างอาบน้ำบ้านฉันก็มีนะน้ำร้อนจะออกมาจากปากสิงโตนั่นน่ะ
เฮ้ยงั้นเหรอเนี่ย
แต่ว่าอันที่บ้านของฉันน่ะเป็นของจากสมัยยุคโบราณไม่กิ๊กก๊อกเหมือนอันถูกๆของโนบิตะแบบนี้หรอก
หนุ่ยอันนี้น่ะเจ๋งกว่าของซุนิโอไม่รู้กี่ร้อยเท่า เป็นเพราะว่ามันไม่ได้พ่นน้ำร้อนแต่ว่าพ่นของที่ชอบออกมาทุกอย่างเลย
ยืมหน่อย
เอาไปใช้ที่บ้านฉันกันเถอะ
ได้เลย
เดี๋ยวเอาคืนมานะ
ไม่คืน
ใส่อะไรลงไปดีนะ
เอาไอ้นี่ก็แล้วกัน
ไอติมเหรอ
ชิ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 นี่เขาเรียกเจลาโต้ต่างหากล่ะเจลาโต้ของแท้ที่ส่งมาจากเครื่องบินจากอิตาลีเชียวนะเนี่ย
โอ้ยแก
เทลงในช่องนั้นเลย
แบบนี้เลยเหรอ ฮะ ยา โห เพียบว้าว
ว้าว
ดมหน่อย โอ้กลิ่นหอมของผลไม้สดใหม่ โอ้ อิตาลีที่หรูหรากับตัวฉันที่หรูหราสุดๆฉันคนนี้แหละที่เหมาะกับเจลาโต้เป็นที่สุดเลยว้าว มหัศจรรย์มากได้แช่ในเจลาโต้เย็นๆแต่รู้สึกอุ่นๆสุดยอด
เฮ้ยดีนะฉันเอามั่งดิ สำหรับฉันมันต้องไปนี่เลย
ฮะ
ซูชิ
ซูชิเหรอ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นในนี้มันยังเป็นเจลาโต้อยู่อ้าว ซูชิรวมมาทำเจลาโต้ของฉันหมดแล้ว
ว้าว
โอ้ย
ว้าวโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยโอ้ย งอมงอมงอมโอ้ยสมดุลลงตัวของข้าวเปรี้ยวกับเครื่องแต่เหมือนขาดอะไรไปฮะ เอาโนบิตะไปเอาโชยุกับวาซาบิมาทีดิในครัวนะหยิบมา
นี่พอได้แล้วมั้งคืนนี้ฉันได้แล้วนะ
รีบไปเอามาซะถ้าไม่ยอมทำตามนะฉันไม่คืนให้นะ
รู้แล้วนะ
ให้มันเร็วๆหน่อยดิ
โอ้ย
อ้าวลอยลอยเฮ้ย
โชยุกับวาซาบิเนี่ยนะ ตายแน่
ลงไปแล้ว
นั่นนั่น
จับฉันตักวาซาบิได้เจ้าโนบิตะแกนะแก
ขอโทษ
แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเหรอ
เท่านี้ก็ทำบ่อน้ำร้อนที่มีแต่ของโปรดชิสุกะได้แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเลือกเอาของที่ชอบที่สุดกันแล้วกัน
แล้วชอบอะไรที่สุดนั้นเหรอ
เฮ้ย บอกไม่ได้ความลับจ้า
ชิซุกะกำลังแช่น้ำร้อนแบบไหนอยู่นะ ทำคุกกี้เองกลีบกุหลาบสีแดง หรือว่าเค้กก็ไม่เลวนะ
โนบิตะจ้า
เออ
นี่โนบิตะ จะจุยจุเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คนกำลังฝันหวานอยู่
เอ้าฝันอะไรของนายเล่าแล้วจากุชี่น้ำพุร้อนล่ะ
ก็ให้ชิสุกะยืมไปแล้วอ่ะ
เออ
ลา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 
ทำอะไรของนายเหรอถ้าใช้ของพิเศษนั้นผิดวิธีจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นรู้หรือเปล่าเล่า
เรื่องร้ายแรงเหรอ
ถ้าโลภแล้วก็ใส่ของลงไปเยอะนะมันก็จะพ่นออกมาเยอะจนท่วมเลย
ไม่เป็นไรแล้วนะชิสุกะไม่ใช่คนตะกละสักหน่อยอ่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเร็ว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 เฮ้ย
ชิสุกะ
เฮ้ยเถือจ้า เต็มเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยนั่นไง
ช่วยด้วย
ก็
ของที่ชิสุกะชอบก็คือ
เหรอ มันเผานี่เองอะเนาะ
ช่วยทำอะไรสักอย่างทีสิ